โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์ดาบพิฆาตอสูรกันต่อสำหรับวันนี้นะฮะ จะเป็นการพูดกันขำๆกันแล้วกัน หากว่าเราเอาตัวละครจากอนิเมะเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยเข้ามากลายเป็นนักล่าอสูรเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ งั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าอันนี้แบบวางสมองก่อนค่อยฟังนะฮะ มันไม่ได้มีสาระอะไรเลย เราไปฟังเอามันก็พอ โอเค เริ่มจากรายแรกกันเลย ซึ่งนั่นก็คือเสาหลักโปเกมอนซาโตชิของเราผู้นี้นี่เอง ประวัตินะฮะ ในวัยเด็กเนี่ยซาโตชิมักจะจินตนาการถึงสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีอยู่จริงที่เรียกว่าโปเกมอน นั่นก็เลยทำให้เขานะฮะโดนเพื่อนวัยเดียวกันเนี่ยบูลลี่บอกว่ามึงเลอะเทอะและหลอนนะควรเข้ารับการบำบัด พอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นซาโตชิโดนอสูรเล่นงานเข้า แล้วก็ได้คนของกลุ่มนักล่าอสูรมาช่วยไว้ ด้วยความซาบซึ้งนะฮะก็เลยทำให้เขาเนี่ยเข้าร่วมการคัดเลือกที่ภูเขาดอกฟูจิ แล้วก็กลายเป็นนักล่าอสูรในที่สุด แต่ที่แปลกก็คือเขาไม่อาจที่จะเรียนปราณใด ๆ ได้เลย แต่กลับใช้ปราณ original ของตัวเองที่เรียกว่าปราณโปเกมอนได้ โดยจะเป็นการจินตนาการถึงท่วงท่าสัตว์ที่ซาโตชิคิดขึ้นเองนะฮะ แถมยังเป็นท่าที่แบบทรงพลังและก็หลากหลายมาก เหมือนกับจับเอาปราณเพลิง ปราณอัศนี ปราณวายุ ปราณวาลีเข้าไปใดๆอย่างนั้นเลยทำให้ไม่นานนะฮะซาโตชิก็ไต่เต้าขึ้นมาเป็นเสาหลักได้ในที่สุด กระบวนท่าทั้งหมดของเขาก็จะมีดังนี้นะฮะ กระบวนท่าที่ 1 ไฟฟ้าแสนโวลต์มีความคล้ายคลึงกับท่าสายฟ้าฟาดในปราณอัศนี เน้นความไวเป็นหลักในการตัดคอศัตรู กระบวนท่าที่ 2 แส้เถาวัลย์เป็นกระบวนท่าที่เปลี่ยนทิศทางได้อิสระคล้ายกับปราณอสรพิษทำให้ยากต่อการหลบการโจมตี กระบวนท่าที่ 3 วงล้อเพลิง มีความคล้ายกับท่าอาทิตย์สาดส่องของปราณเพลิงมาก จนหลายคนคิดว่าเรียกว่าอาทิตย์สาดส่องเหอะ แต่ซาโตชิบอกว่ามันคือท่ากงล้อเพลิงของลิซาดอนนะ ว่าแต่ว่าลิซาดอนคือตัวอะไรวะ กระบวนท่าที่ 4 จะงอยสว่าน เป็นการแทงที่มีความทะลุทะลวงสูงมาก คล้ายกับใช้สว่านเจาะ กระบวนท่าที่ 5 ตอบโต้ เป็นการเล่งยานสัมผัสหาช่องโหว่ท่าอีกฝ่ายแล้วก็สวนกลับไป กระบวนท่าที่ 6 กรงเล็บมังกร เป็นการฟันอย่างรุนแรง 3 ครั้งก่อให้เกิดกรงเล็บมังกรฉีกกระชาก กระบวนท่าที่ 7 ไฮโดปั๊ม เป็นท่าที่คล้ายกับปราณวาลี แต่ดุดันราวกับสายน้ำพุ่งอัดศัตรูผู้ใช้นะฮะจะพุ่งใส่ด้วยความไวสูง แรงกระแทกรุนแรงจนแม้แต่อสูรเนี่ยก็อาจจะยังร่างแหลกได้เลย หากผู้ใช้ร่างกายไม่แกร่งหรือว่ายืดหยุ่นพอก็จะเป็นอันตรายได้เช่นกัน กระบวนท่าที่ 8 สายลมเยือกแข็ง เน้นการโจมตีส่วนข้อต่อและแขนขาศัตรูอย่างรวดเร็วทำให้ศัตรูขยับไม่ได้ แม้ว่าจะมีการฟื้นแขนขามาภายหลังก็ตามท่านี้เน้นให้ศัตรูขยับไม่ได้ราวกับโดนแช่แข็งไว้ จึงเหมาะกับการใช้สู้เป็นกลุ่มเพื่อให้เพื่อนๆเป็นฝ่ายตัดคอ ในขณะที่ซาโตชิสร้างจังหวะให้ กระบวนท่าที่ 9 Iron Tail เกร็งพลังทั้งหมดที่ขาทั้งสองข้างจนถึงขีดสุด และก็ทำการเตะออกมาอย่างรุนแรง เป็นท่าที่ไม่ได้ใช้บ่อยเพราะว่ามันใช้ในกรณีที่ตอนนั้นไม่มีดาบเท่านั้นนะฮะ ท่าเตะนี้รุนแรงเหมือนกับหางสัตว์ที่ทำมาจากเหล็กกล้า กระบวนท่าที่ 10 สาดโคลน ใช้ดาบนิจิรินปักไปที่พื้นแล้วก็สะบัดโคลนใส่ตาอสูร เป็นท่าที่สกปรกโสมมมาก แต่สร้างโอกาสในการต่อสู้ได้ดี สมาชิกคนอื่นๆก็จำเอาไปใช้เยอะเช่นกัน กระบวนท่าที่ 11 เหล็กในพิษ มีความคล้ายกับปราณแมลงที่เน้นการแทง แต่ในกรณีของซาโตชิ เนื่องจากว่าเขาไม่มีหัวในการทำพิษขึ้นมาเองนะฮะ จึงแอบไปขโมยพิษดอกฟูจิมาบ่อยๆ จนโดนด่า และหลายๆคนก็บอกว่าแล้วเองจะคิดท่านี้ขึ้นมาทำไมนะ กระบวนท่าที่ 12 ไซโคคิเนซิส เป็นท่าพลังจิตที่ซาโตชิคิดเผื่อไว้หากว่าตนกลายเป็นอสูร เป็นท่าที่สามารถก่อให้เกิดพลังจิตทำลายล้าง หรือว่ายกสิ่งของปาใส่ศัตรูได้ ความคิดแบบนี้ทำให้เกือบโดนไล่ออกจากการเป็นนักล่าอสูร เพราะว่าถ้าหากเองกลายเป็นอสูรแล้วเองเอาท่านี้มาใช้กับเพื่อน มันโคตรอันตรายร้ายแรงเลย กระบวนท่าที่ 13 ปาหิน ก็ตามที่ชื่อบอกนะฮะ ซาโตชิมักจะมีงานอดิเรกก็คือทำก้อนหินกลมๆ ทาสีแดงแล้วก็สีขาวอย่างละครึ่ง แล้วก็เรียกว่าโปเกบอล ซึ่งเป็นอาวุธลับเอาไว้ปาสร้างจังหวะแล้วก็ก่อกวน หลังๆเริ่มมีหลากสีแล้วก็มีหลากชื่อมากกว่าเดิม เช่น Hyper Ball Ultra Ball Master Ball อย่างนั้นเป็นต้นนะฮะ และก็ความแข็งแกร่งและรุนแรงของมันเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับชื่อด้วย ว่ากันว่า Master Ball เนี่ยซาโตชิโมไว้ว่าหากปาอัดหัวมูซันได้นะ ต่อให้เป็นราชันอสูรเนี่ยก็ต้องหลับยาวแน่นอน กระบวนท่าที่ 14 ลิ้นเลีย เป็นท่าสุดอุบาทที่ซาโตชิจะใช้ใส่อสูรสาวเท่านั้นนะฮะ ซาโตชิจะทำการแลบลิ้นยาวๆออกมาและยิ้มด้วยใบหน้าอันหื่นกามทำให้อสูรสาวหลายรายเสียขวัญ แล้วก็ใช้โอกาสตอนนั้นตัดคอไปได้ ภายหลังชิโนบุรู้เข้าแล้วบอกว่ามึงห้ามใช้ท่านี้อีกเป็นอันขาดเลย กระบวนท่าที่ 15 กัดขย่ำก็ตามที่ชื่อท่าบอกฮะ มันมีไว้ในกรณีแบบจวนตัวจริงๆ แบบโดนมัดมือมัดเท้าก็ต้องใช้ปากขย่ำเท่านั้นแหละ กระบวนท่าที่ 16 ออดอ้อน เป็นท่าที่ซาโตชิจะทำตัวคิคุอาโนเนะใส่ศัตรูเพื่อขอความเห็นใจ หรือว่าทำให้ศัตรูใจอ่อนลง และก็ไม่กล้าลงมือนะฮะ แต่ส่วนมากมันไม่ได้ผล เพราะว่าหน้าตาของซาโตชิมันน่าหมั่นไส้จนเกินไป กลับไปยั่วให้อีกฝ่ายโมโหกว่าเดิมซะอีก เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของซาโตชินะฮะ เอาจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ยอมรับปราณบ้าๆพวกนี้เลยนะฮะ โดยเฉพาะกระบวนท่าหลังๆที่ค่อนข้างไร้ประโยชน์ แต่คางายะบอกว่ามันน่าสนใจดีก็เลยได้ทำการบันทึกไว้อย่างเป็นทางการ และผลปรากฏว่าบางกระบวนท่าเนี่ยมันก็ใช้ได้จริงนะฮะ ก็เลยทำให้บางส่วนเนี่ยพอยอมรับได้อยู่ เสาหลักคนถัดไปก็คือเสาหลักการ์ดมุโต้ยูกิ ประวัติ ยูกิในวัยเด็กชอบเล่นการ์ดที่เรียกว่า Duel Monster ซึ่งเป็นการละเล่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคไทโชเป็นอย่างมาก และบ้านของยูกิก็เป็นร้านขายของเล่นด้วย ปู่ของเขานะฮะจึงสอนให้ยูกิรู้จัก trick ต่างๆในการเล่น รวมถึงการ์ด rare มากมาย นั่นก็เลยทำให้ยูกินะฮะในวงการเด็กๆที่เล่นการ์ดด้วยกันขนานนามเขาว่าเทพทรู เพราะว่าบ้านมึงเนี่ยขายการ์ดได้เปรียบคนอื่นเขา อยู่มาวันหนึ่งนะฮะมีอสูรตนหนึ่งที่บ้าการ์ดเช่นกัน มาขอท้าดวลกับยูกิแล้วบอกว่าใครแพ้จะต้องตาย ยูกิแม้ว่าจะเป็นเด็กนะฮะแต่ถ้าใครมาท้าเนี่ยเขาก็ตบหมดแหละเพิ่งเริ่มเกมแรกมานะฮะยูกิก็จั่วได้เอ็กโซเดียแล้วก็ชนะใน turn เดียวอสูรอับอายมากจึงออกไปยืนอาบแดดให้ตายไปซะยูกิจึงคิดขึ้นมาได้ว่ามันยังมีพวกคนไม่ดีที่ใช้การ์ดในการทำร้ายคนอยู่จึงออกไปเป็นนักล่าอสูรนะฮะแล้วก็คิดค้นปราณการ์ดซึ่งเป็นปราณแปลกๆออกมาได้แต่มันกลับพาเขาไปจนถึงระดับเสาหลักของกลุ่มได้เลยนะฮะยูกิเนี่ยไม่ใช้ดาบนิจิรินนะฮะแต่เขาจะพกแผ่นการ์ดที่ทำจากแร่นิจิรินไว้ที่แขนขวามันมีความคมมากแล้วก็สามารถใช้ปาราวกับดาวกระจายแผ่นการ์ดแต่ละใบเนี่ยจะสลักชื่อ monster ธาตุเลเวลแล้วก็พลังโจมตีเอาไว้รวมถึงเอฟเฟกต์ต่างๆยูกิบอกว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยให้ผลไม่เหมือนกันยิ่งพลังโจมตีการ์ดใบไหนสูงเท่าไหร่พลังทำลายล้างมันก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นแถมมีข่าวลือว่าจริงๆแล้วยูกิมี2บุคลิกด้วยกระบวนท่าที่1ฉันเชื่อมั่นในการ์ดเป็นการเพิ่มโชคของตัวเองในการจั่วการ์ดครั้งถัดไปให้ได้การ์ดดีๆหลายคนบอกว่าถ้างั้นทำไมเองไม่ทำให้การ์ดทุกใบเนี่ยมันมีพลังสูงๆทั้งหมดไปเลยแต่ยูกิบอกว่ามันไม่แฟร์กระบวนท่าที่2ตานายและคู่หูเป็นการสลับเอาอีกบุคลิกหนึ่งออกมาบุคลิกนี้จะเรียกตัวเองว่าอาเทมและดูเหมือนว่าจะปาการ์ดแม่นมากๆด้วย กระบวนท่าที่ 3 มองเห็นแต่มองไม่เห็นเป็นการถามศัตรูไปว่าอะไรคือสิ่งที่มองเห็นแต่ว่ามองไม่เห็นถ้าหากว่าศัตรูตอบไม่ได้ก็จะเฉลยว่ามิตรภาพของพวกเรายังไงล่ะหลังจากกล่าวจบกำลังเสริมจะโผล่มาจากไหนไม่รู้แล้วก็ลุมกระทืบศัตรูกระบวนท่าที่ 4 เกมลงทันเป็นการชี้หน้าด่าอีกฝ่ายอย่างรุนแรงแล้วก็ก่อให้เกิดแรงกดดันมหาศาลอสูรบางตัวถึงกับเข่าอ่อนเห็นภาพหลอนว่ายูกิเนี่ยมีตาที่ 3 ด้วยนะฮะเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของมุโต้ยูกิจริงๆแล้วเนี่ยขอแค่ปาการ์ดแม่นใครๆก็ใช้ปราณการ์ดได้ทั้งนั้นนั่นแหละอย่างเทนเงนเงี้ยเขาเองก็ปาได้แม่นไม่แพ้กันเพราะเคยฝึกปาชูริเคนมาตั้งแต่เด็กไงเพียงแต่ว่าท่านี้มันต้องพึ่งความเบียวอย่างหนักมากถึงจะดึงศักยภาพอย่างสูงสุดออกมาใช้ได้จึงไม่มีใครนอกจากมุโตยูกิที่ทำมันได้เลยต้องพึ่งความเบียวนะฮะและยังมีอีกข่าวลือหนึ่งว่าแท้ที่จริงแล้วอีกบุคลิกหนึ่งน่ะมันไม่มีจริงหรอกฮะก็แค่การเบียวขึ้นมาเองเท่านั้นแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นนะฮะไอ้ท่าปาการ์ดแล้วก็การเบียวสุดแปลกของเขาเนี่ยก็ฆ่าอสูรเก่งๆไปไม่น้อยและถ้าหากว่าจะมีใครถามว่าทำไมถึงเก่งแบบนี้เขาก็จะกอดอกตีหน้าเข้มและบอกไปว่าเพราะพวกนายน่ะไม่เชื่อมั่นในการ์ดและมิตรภาพยังไงล่ะถึงได้กระจอกแบบนี้นอกจากนี้ยูกิยังขอเปลี่ยนจากการรับเงินเดือนเต็มจำนวนเป็นการเอาส่วนหนึ่งเนี่ยให้คางายะไปหาซื้อการ์ด rare มาให้เขาด้วย เสาหลักคนที่ 3 ได้แก่เสาหลัก Stand คุโจโจทาโร่ประวัตินักล่าอสูรไปเจอเขาตอนยืนอัดอสูรตนหนึ่งจนถึงเช้าเลยโดยที่อสูรเนี่ยตอบโต้ไม่ได้เลยแม้แต่น้อยความเก่งระดับนี้นะฮะในอดีตก็มีแต่เกียวเมนี่แหละที่เคยทำได้เหล่านักล่าอสูรพยายามชักชวนให้โจทาโร่เข้ากลุ่มอยู่หลายครั้งแต่ก็โดนปฏิเสธไปจนกระทั่งอสูรตนหนึ่งนะฮะมาทำให้แม่ของเขาอย่างโฮลี่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสโจทาโร่ก็เลยโกรธมากแต่เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะหาอสูรได้ยังไงนะฮะถึงขั้นเสียเวลา เดินทางไปยังอียิปต์เพื่อตามหาแต่ก็ไม่เจอสักตัว สุดท้ายเพิ่งมารู้จากกลุ่มนักล่าว่าอสูรเนี่ยมันมีแค่อยู่ในที่ญี่ปุ่นเท่านั้นเองไปหาทำไมถึงอียิปต์นะโจทาโร่เห็นว่าไอ้พวกนี้มันฉลาดดีแล้วก็เป็นแม่เหล็กดึงดูดอสูรเข้ามาหาด้วยก็เลยแบบขอเข้าร่วมกลุ่มก็แล้วกันโจทาโร่ไม่ชอบใช้ดาบนะฮะทางกลุ่มนักล่าจึงทำสนับมือนิจิรินให้เพราะว่าเพลงหมัดของโจทาโร่เนี่ยมันดุดันแล้วก็รวดเร็วมากแทบไม่เหมือนกับการออกหมัดของคนคนเดียวเลยคล้ายกับว่ามันมีใครอีกคนเนี่ยมายืนอยู่ข้างๆแล้วก็ช่วยโจทาโร่สู้ไปด้วยภายหลังโจทาโร่เรียกมันว่าปราณสตาร์แพลทินัม กระบวนท่าที่1โอรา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 ไม่มีอะไรมากฮะมันก็แค่การระดมต่อยรัวๆเท่านั้นเองฮะพลังทำลายล้างเนี่ยถึงขั้นทำให้อสูรแหลกละเอียดได้และเพราะว่ามันเป็นการเน้นทรมานไม่เน้นฆ่านะฮะเพราะว่าแบบนี้นี่แหละมันจึงเป็นหนึ่งในกระบวนท่าที่อสูรกลัวมากที่สุดกระบวนท่าที่2สตาร์แพลทินัมสวารูโดโจทาโร่ทำการหยุดเวลาในระยะเวลาหนึ่งได้นะฮะซึ่งสามารถใช้สร้างโอกาสในการโจมตี แต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่การหยุดเวลาอะไรเลยฮะเพียงแต่ว่าไอ้โจทาโร่เนี่ยมันทำการเร่งการรับรู้ประสาททั้งหมดไวขึ้นราวๆ100 ถึง 1,000 เท่ามันก็เลยทำให้ภาพที่เห็นและก็เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันช้าลงโคตรๆคล้ายกับหยุดเวลาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่การหยุดเวลาหรอกแต่แค่มันไวเกินไปก็แค่นั้นเองไอ้โจทาโร่เนี่ยกระบวนท่าที่3 Star Finger จะเป็นการใช้นิ้วเนี่ยจิ้มเข้าตาอสูรเพื่อสร้างช่องโหว่เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของโจทาโร่นะฮะคางายะเคยถามโจทาโร่ว่าทำไมถึงตั้งชื่อปราณแบบนั้นโจทาโร่จึงตอบว่าเขามีเพื่อนในจินตนาการชื่อว่าสตาร์แพลทินัมมีแต่เขาคนเดียวเท่านั้นที่มองเห็นและตอนนี้ก็นั่งอยู่ข้างๆคางายะแล้วด้วยคางายะเหงื่อตกและถามว่าเคยปรึกษาจิตแพทย์หรือยังโจทาโร่ยิ้มอย่างมั่นใจก่อนจะพูดว่าเคยแล้วแต่หมอบอกว่าเขาเนี่ยปกติดีแม้ว่าสตาร์แพลทินัมเนี่ยอาจจะเป็นแค่ภาพหลอนจริงๆนั่นแหละแต่การมีอยู่ของสตาร์แพลทินัมก็มอบความกล้าและก็ความมั่นใจให้กับโจทาโร่มากดังนั้นขอแค่ยังมีเพื่อนในจินตนาการลายนี้อยู่ข้างๆนะฮะโจทาโร่ก็จะยังคงไร้เทียมทานและเป็นหนึ่งในศัตรูที่มูซันเนี่ยควรที่จะระวังตัวไว้เลยต่อมาก็จะเป็นเสาหลักคนที่4เสาหลักเกราะเหล็ก X ประวัตินะฮะ X เนี่ยเกิดในตระกูลฮิคารินะฮะซึ่งเป็นตระกูลที่มีความก้าวล้ำในเทคโนโลยีสุดๆเลยว่ากันว่าแม้แต่ในยุคไทโชนะฮะวิทยาการของตระกูลนี้ก็ล้ำหน้ายุคปัจจุบันไปอย่างน้อยๆราวๆ100-200 ปีอ่ะดร.ฮิคาริไลท์ทำการสร้างชุดเกราะล้ำสมัยขึ้นมาเพื่อที่จะต่อกรกับอสูรน่าเสียดายที่มูซันรู้เรื่องก่อนก็เลยมาฆ่าดร.ฮิคาริไลท์จนตายนะฮะเหลือเพียงหลานชายที่ชื่อว่า X มารับช่วงต่อไป X นะฮะได้ค้นพบชุดเกราะล้ำสมัยที่ปู่ของเขาทิ้งไว้ให้แล้วก็ทำการสวมมันและสาบานว่าจะกวาดล้างอสูรให้หมดไปจนได้ภายหลังจึงเข้ากลุ่มนักล่าอสูรแม้ว่าเขาจะไม่สามารถใช้ปราณได้เลยนะฮะเหมือนกับเกนยะแต่ทักษะด้านเครื่องยนต์กลไกของเขาเนี่ยไม่แพ้ปู่เลยชุดเกราะของเขาเนี่ยจึงเป็นกำลังสำคัญให้กับเหล่านักล่ามากออปชั่นต่างๆในชุดเกราะของเขาจะมีดังนี้นะฮะ โลหะผสมพิเศษ ด้วยวัสดุลึกลับที่ไม่มีใครรู้สูตรผสมนะฮะแต่ชุดเกราะของ X เนี่ยจะมีความทนทานมากจนแม้แต่อสูรเนี่ยยังทำลายไม่ได้ แล้วก็ดูดซับแรงกระแทกได้ดี น้ำหนักเบาจนไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่เป็นชุดเกราะเหล็กนะฮะ Rock Buster เป็นการยิงพลังงานแสงอาทิตย์ออกมาจากปืนใหญ่ที่ติดตั้งไว้ที่มือทั้งสองข้าง พลังทำลายล้างของมันใกล้เคียงกับแสงแดดยามเช้าเลย นั่นก็เลยทำให้เป็นหนึ่งในอาวุธร้าย ที่อสูรทุกตัวต้องหวาดผวา แถมยังสามารถชาร์จเพื่อเพิ่มพลังทำลายได้ Air Shoes ชุดเกราะของ X นะฮะ มีไอพ่นติดไว้ใต้เท้าทั้งสองข้าง แม้มันจะไม่ถึงขั้นทำให้บินได้นะฮะ แต่มันเพียงพอที่จะใช้เป็นตัวส่งพุ่งไปหาเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว สุดยอดพละกำลัง ชุดนี้นะฮะจะช่วยเสริมพลังกายภาพให้กับผู้สวม ในระดับเดียวกันกับอสูร พลังงานแสงอาทิตย์ ชุดนี้จะมีตัวรับพลังงานแสงแดดติดไว้บนหน้าผากนะฮะที่มันเป็นคล้ายๆกับอัญมณี แม้ไม่รู้ว่าดรฮิคาริไลท์ใช้วิธีไหนในการเก็บพลังงานที่ดีกว่าแผงโซล่าก็ตามนะมันยังคงเป็นปริศนาอยู่ รวมถึงความจุของที่เก็บพลังงานด้วย เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะฮะคางายะเนี่ยถึงกับทึ่งเลยเมื่อได้เห็น X ในครั้งแรก เพราะว่าเทคโนโลยีระดับนี้มันยังห่างไกลในปัจจุบันมาก เหมือนกับว่าเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่ว่ามันเป็นจริงไปแล้ว ซึ่ง X เองนะฮะก็ไม่ได้หวงความรู้แล้วก็แบ่งปันทุกอย่างให้ แต่การที่จะทำชุดเกราะระดับนี้ขึ้นมาจำนวนมากมันก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าไม่มีใครเก่งเท่าดรฮิคาริไลท์ที่ตายไปแล้ว มีข่าวลือว่าตอนนี้กลุ่มนักล่ามีอุปกรณ์ที่ล้ำสมัยมากขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็วแถมเกราะของ X เนี่ยก็ดูท่าจะมีการอัปเกรดเวอร์ชั่นถัดไปที่ทรงอานุภาพกว่าเดิมด้วย หากอสูรไม่รีบเคลื่อนไหวนะฮะจุดจบของพวกมันก็คงจะเข้ามาใกล้ทุกทีทุกที ต่อมาสมาชิกระดับคิโนเอะมังกี้ดีลูฟี่ประวัตินะฮะลูฟี่เนี่ยเป็นเด็กที่แบบซนมากขโมยผลไม้ชาวบ้านกินไปทั่ว อยู่มาวันหนึ่งนะฮะดันไปกินผลไม้แปลกๆเข้า ก็เลยทำให้ร่างกายเนี่ยกลายเป็นยาง แล้วก็สามารถยืดหดได้ แล้วก็เลยทำให้เพื่อนนี่ล้อเลยว่าเป็นตัวประหลาด แต่ลูฟี่เนี่ยไม่แคร์สักนิด แถมคิดว่าตัวเองนี่โคตรเท่ ก็เลยฝึกวิชาต่อสู้คนเดียวจนอายุได้ 16 ปี อยู่มาวันหนึ่งนะฮะลูฟี่ได้พบกับอสูรเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้ทำการต่อสู้กัน อสูรเนี่ยโดนซัดอยู่ฝ่ายเดียวจนต้องหนีตาย ลูฟี่พยายามไล่ตามไปนะฮะจนพบกับคนของกลุ่มนักล่า แล้วก็ช่วยกันจนฆ่าอสูรตัวนั้นตายได้ หลังจากนั้นคนของกลุ่มก็เลยพาลูฟี่เข้ามาเป็นพวกนะฮะ นั่นก็เลยทำให้ลูฟี่เนี่ยดีใจมากแล้วก็ตะโกนออกมาว่า ฉันจะต้องเป็นเสาหลักให้ได้เลย ลูฟี่นะฮะฝีมือการใช้ดาบห่วยแตกมาก นั่นก็เลยทำให้คนของกลุ่มเนี่ยดัดแปลงอาวุธของลูฟี่ให้ออกมาในรูปแบบของรองเท้าแตะนิจิริน ซึ่งลูฟี่เนี่ยใช้เตะคออสูรจนขาดได้แทนดาบนะฮะ ลูฟี่ได้เรียนปราณวาลีแล้วก็เข้ากับเขาได้มากที่สุด เพราะว่าปราณวาลีเนี่ยเน้นการเคลื่อนไหวดังสายน้ำบวกกับร่างกายของที่เป็นยางของลูฟี่เนี่ยก็เลยทำให้ปราณนี้เนี่ยยิ่งทรงพลังมากขึ้นไปอีกนะฮะ แต่เพราะว่า มันใช้ออกมาในรูปแบบของรองเท้าแตะกระบวนท่ามันเลยออกมาดูแปลกๆเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเกี่ยวกับลูฟี่นะฮะร่างกายที่ผิดปกติของลูฟี่เนี่ยตอนแรกคนของกลุ่มนึกว่าเป็นอสูรนะอย่างซาเนมิเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่ตกใจมากแล้วก็เกือบชักดาบฟันละแต่พอลูฟี่เนี่ยออกไปยืนกลางแดดโชว์ก็เลยทำให้ทุกคนเข้าใจได้ในที่สุดอิโนสุเกะถึงกับเสียใจเพราะว่ามีคนที่ร่างกายเนี่ยยืดหยุ่นกว่าตัวเองปรากฏตัวออกมาแล้วต่อมาก็จะเป็นคนที่6นะฮะเสาหลักหัตถ์อสูรนูเอโนะเมซุเกะหรือว่านูเบประวัตินะฮะนูเบในวัย10 ปีเนี่ยเป็นเด็กที่โดนบูลลี่อยู่บ่อยครั้งเพราะว่าร่างกายเนี่ยมักจะโดนผีสิงสู่แต่เขาก็จะมีครูสาวนะที่ชื่อว่ามินาโกะคอยปัดรังควานให้เสมอเนื่องจากว่ามินาโกะเนี่ยมีพลังวิญญาณในการขับไล่ผีร้ายได้นั่นก็เลยทำให้นูเบนะรักและก็เทิดทูนครูมินาโกะเป็นอย่างมากแต่อยู่มาวันหนึ่งนะฮะมูซันเนี่ยได้เจอกับนูเบเข้าแล้วก็พบว่าร่างกายของนูเบเนี่ยมีความพิเศษสามารถดึงดูดผีร้ายได้อะไรอย่างเงี้ยขนาดตัวของมูซันเองก็ยังเกิดการดึงดูดเลยมินาโกะนะฮะพยายามเข้าที่จะขัดขวางแต่ก็โดนมูซันเล่นงานจนสาหัสนูเบเองตอนนั้นก็โชคร้ายนะฮะที่มือซ้ายเนี่ยโดนเลือดของมูซันหยดหนึ่งไหลเข้าไปทางแผลนั่นจึงทำให้การกลายเป็นอสูรเนี่ยเริ่มลามมาจากมือซ้ายข้างนั้นมินาโกะก่อนตายก็เลยใช้พลังเฮือกสุดท้ายสกัดการลุกลามให้อยู่แค่ที่มือข้างนั้นเท่านั้นนะฮะมูซันเห็นก็เลยโกรธมากแล้วก็ฆ่าเจ้าหล่อนทิ้งไปส่วนนูเบนะฮะมูซันเลือกที่จะปล่อยไว้เพื่อดูว่าผลมันจะเป็นยังไงต่อไปและตอนที่คนของนักล่าอสูรมาถึงนะฮะและได้เห็นนูเบที่มือซ้ายกลายเป็นอสูรไปแล้วทุกคนจึงคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นอสูรที่ฆ่ามินาโกะนะฮะแต่เคียวจูโร่ตอนนั้นบอกว่าทุกคนใจเย็นๆแล้วก็พาตัวนูเบไปขังไว้ก่อนนะหลังจากหลายวันผ่านไปคางายะจึงเรียกนูเบไปคุยด้วยนูเบเล่าเรื่องทุกอย่างให้คางายะฟังด้วยความเห็นใจและก็มองเห็นถึงความเป็นไปได้ในตัวนูเบคางายะนะฮะจึงรับนูเบมาไว้เป็นนักล่าอสูรแม้ตอนแรกหลายคนจะมองเขาเป็นตัวประหลาดเพราะว่าเขามีส่วนหนึ่งของร่างกายเป็นอสูรแถมยังมีพละกำลังแล้วก็การฟื้นตัวเหมือนกับอสูรด้วยและก็ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้ใช้ดาบนิจิรินนะฮะแต่ว่ามือซ้ายของเขาเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการฆ่าอสูรด้วยกันได้หลังจากฝึกหนักอยู่6 ปีนะฮะนูเบจึงกลายเป็นเสาหลักที่ทุกคนยอมรับพลังต่างๆของนูเบก็จะมีดังต่อไปนี้นะฮะ มืออสูร มือซ้ายที่มูซันเคยทำให้เป็นอสูรมันมีพละกำลังมหาศาลไม่แพ้อสูรข้างขึ้นระดับอากาศะแต่เนื่องจากว่ายามเช้าเนี่ยมือข้างนี้มันโดนแดดไม่ได้ตามปกติจะต้องใช้ถุงมือคลุมไว้นะฮะการฟื้นตัวที่รวดเร็วความไวในการฟื้นตัวส่วนที่เป็นมนุษย์ก็โดนอัปเกรดขึ้นเช่นกันนะฮะแม้ว่าจะเทียบได้แค่กับระดับอสูรล่างๆก็ตามแต่แค่นี้ก็ทำให้นูเบเนี่ยแทบจะเป็นอมตะแล้ว มนต์อสูรโลหิตเป็นมนต์ที่ทำให้มือซ้ายของนูเบสามารถสังหารอสูรด้วยกันได้ด้วยการตัดคอหรือว่าขยี้หัวถ้าหากว่าตัดแขนขามันจะมีพลังในการชะลอการฟื้นตัวของอีกฝ่ายด้วยปลดปล่อยพลังอสูรหากต้องการนะฮะนูเบสามารถที่จะปลดผนึกของอาจารย์มินาโกะของเขาได้เพื่อที่จะขยายขอบเขตการเป็นอสูรจากมือซ้ายให้กลายเป็นทั้งแขนหรือแม้แต่ทั้งตัวได้แต่หากว่าปล่อยนานเกินไปเขาจะกลายเป็นอสูรจริงๆแล้วก็กลับเป็นคนอีกไม่ได้ต่อไปเลยเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของนูเบ นูเบเคยเจออสูรเก่งๆมาเยอะจนเขาต้องปลดปล่อยพลังอสูรออกมาให้มากกว่ามือซ้ายนะฮะและทุกครั้งเนี่ยเซลล์อสูรก็จะค่อยๆยึดร่างเขาไปทีละเรื่อยๆคางายะลงความเห็นว่าถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอย่าทำแบบนั้นแต่จากสถานการณ์ที่ย่ำแย่หากจำเป็นต้องกลายเป็นอสูรทั้งตัวเขาก็ยินดีที่จะปกป้องทุกคนไว้ให้ได้ ต่อมาก็จะเป็นลายที่7นะฮะซึ่งนั่นก็คือเสาหลักวานอนซงโกคูประวัติของโกคูจะมีดังต่อไปนี้โกคูคือเด็กประหลาดที่เกิดมาพร้อมหางนะฮะถูกเลี้ยงโดยซงโกฮังแต่อยู่มาวันหนึ่งปู่ของเขาเนี่ยโดนตัวอะไรก็ไม่รู้เหยียบตายและเพราะว่าโกคูเนี่ยไปได้ยินการมีอยู่ของอสูรเขานะโกคูก็เลยคิดว่าเข้าใจแล้วอสูรนี่แหละที่เหยียบปู่ของเขาตายนะฮะจึงไปสอบการคัดเลือกที่จะเป็นนักล่าอสูรที่ภูเขาดอกฟูจิแต่ในขณะที่เขากำลังสอบการคัดเลือกจนถึงคืนที่4นะฮะวันนั้นน่ะพระจันทร์มันเต็มดวงทำให้โกคูเนี่ยกลายเป็นลิงยักษ์ออกอาละวาดในภูเขาและก็กระทืบอสูรจนตายห่าหมดเลยพอเรื่องไปถึงหูคางายะนะฮะเขาจึงอยากจะพบโกคูมากแล้วก็เรียกมาพบตัวเข้าโกคูเล่าเรื่องทุกอย่างให้คางายะฟังจนเข้าใจซึ่งคางายะเนี่ยเลือกที่จะปิดปากเงียบเพราะว่าแท้จริงแล้วไอคนที่เหยียบปู่ของโกคูตายเนี่ยก็คือโกคูเองนั่นแหละในตอนนั้นและโบยความผิดให้กับมูซันและเหล่าอสูรแทนว่านั่นแหละไอคนที่ฆ่าปู่ของโกคูเนี่ยก็คือพวกอสูรนะถูกแล้วนะคือแบบอย่าให้รู้ความจริงจะดีกว่าหลังจากจับตาดูโกคูไปสักระยะนะฮะคางายะเนี่ยก็ได้ข้อสรุปว่าโกคูเนี่ยจะกลายเป็นลิงยักษ์ทุกจันทร์เต็มดวงหากว่ามองไปยังดวงจันทร์นะฮะแต่เขาเนี่ยจะไม่ทำร้ายมนุษย์เพราะว่าไอ้ความแค้นที่มีต่ออสูรเนี่ยมันยังฝังใจแม้ว่าตอนเป็นลิงยักษ์เนี่ยเขาจะไม่มีสติเลยนะฮะแต่จิตใต้สำนึกเนี่ยยังเลือกให้กำจัดอสูรห้ามทำลายมนุษย์นะฮะในยามปกติเนี่ยโกคูจะใช้พลองเหล็กที่ทำมาจากแร่นิจิลินในการต่อสู้แม้ว่าโกคูจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์สูงมากนะฮะสอนอะไรก็เข้าถึงง่ายหมดแต่เขาเนี่ยกลับเป็นพวกหัวทึ่มก็คือแบบไม่มีหัวแบบด้านครีเอทีฟอะฮะคิดปราณเฉพาะตัวของตัวเองไม่ได้แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นนะโกคูเนี่ยกลับใช้ปราณในทุกอย่างเลยเห็นใครใช้ปราณอะไรก็ก๊อปมาใช้ได้หมดรวมถึงปราณตะวันหรือฮิโรคามิคังุระก็ทำได้นะฮะกลายเป็นตัวก๊อปปี้วิชาคนอื่นไปใช้แต่ว่าไม่มีหัวคิดวิชาของตัวเองเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยสำหรับซงโกคูนะฮะทุกๆก่อนพระจันทร์เต็มดวงคางายะเนี่ยจะเชิญโกคูมาทานข้าวโดยใส่ยาสลบไว้ด้วยเพื่อที่จะทำให้แน่ใจว่าโกคูเนี่ยจะไม่กลายร่างในวันปกติกลับกันนะฮะหากวันไหนจำเป็นต้องพึ่งพลังลิงยักษ์ของโกคูเนี่ยคางายะก็จะส่งโกคูไปตรงจุดที่อสูรอยู่ถ้าหากว่าเจออสูรแล้วก็ค่อยมองดวงจันทร์นั่นแหละแค่นั้นเลยเรื่องจบแน่นอนต่อมาก็จะเป็นคนที่8ของเราแล้วก็จะเป็นคนสุดท้ายในวันนี้นะฮะ ผู้ให้ความร่วมมือในการล่าอสูรไอ้มดแดงฮอนโกทาเคชิประวัติของเขาจะมีดังต่อไปนี้นะฮะในสมัยเฮอันตอนที่มูซันกลายเป็นอสูรใหม่ๆเนี่ยหมอที่ทำให้มูซันกลายเป็นอสูรนั้นแท้จริงแล้วไม่ได้ทำให้มูซันกลายเป็นแบบนั้นแค่คนเดียวนะแต่ยังมีอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่า ฮอนโกทาเคชิซึ่งเป็นเด็กที่มีจิตใจดีต่างจากมูซันแม้ว่าร่างกายจะอ่อนแอเหมือนกันก็ตามยาที่หมอรายนี้คิดให้ฮอนโกเนี่ยเป็นคนละสูตรกันกับมูซันนะฮะหลังจากที่หมอตายไปฮอนโกจึงเสียใจมากแล้วก็ตามล่ามูซันอยู่เป็นพันปีเลยฮอนโกสามารถแปลงร่างกายตัวเองให้กลายเป็นครึ่งคนครึ่งตั๊กแตนได้ด้วยการดูดสายลมเข้าไปตรงช่องท้องที่คล้ายกับเข็มขัดยุคแรกๆนะเนื่องจากว่ามันยังไม่มียานพาหนะที่จะเร่งความไวให้สายลมเข้าไปในตัวได้พลังของฮอนโกในช่วงนั้นจึงมีจำกัดนะฮะแล้วก็โดนมูซันเนี่ยตบเกือบตายอยู่หลายรอบแต่พอเข้าสู่ยุคที่เริ่มมียานพาหนะนะฮะฮอนโกเนี่ยจึงสามารถเก็บสายลมได้ดียิ่งขึ้นและก็กลายเป็นหนึ่งในศัตรูที่มูซันเนี่ยยังต้องเกรงเลยที่ผ่านมานะฮะแม้ว่าเขาจะรู้ถึงการมีอยู่ของกลุ่มนักล่าอสูรตั้งแต่ช่วงยุคเซนโงคุแล้วแต่เขาเนี่ยชอบทำงานคนเดียวไงจึงมักให้ความช่วยเหลือในเงามืดเท่านั้นก็พอต่อมานะฮะคางายะทำการติดต่อกับฮอนโกมาพูดคุยฮอนโกรู้สึกถูกชะตาจึงทำให้สองคนเนี่ยเป็นพันธมิตรกันแม้ว่าจะไม่ใช่คนของกลุ่มอย่างเป็นทางการก็ตามนะคนในกลุ่มต่างก็เรียกเขาว่าไอ้มดแดงแม้ว่าฮอนโกจะบอกว่าตัวเป็นตั๊กแตนต่างหากล่ะพลังโดยรวมของเขาจะมีดังต่อไปนี้นะฮะทักษะทางด้านกายภาพเนี่ยไม่ได้ต่างจากอสูรระดับสูงๆเลยแต่จะต้องอยู่ในร่างแปลงร่างเท่านั้นนะถ้าหากว่าอยู่ในร่างมนุษย์เนี่ยพลังจะลดลงมาที่เอวนะจะมีมวลกล้ามเนื้อคล้ายกับเข็มขัดอยู่ตรงกลางเนี่ยจะมีรูไว้ดูดมวลอากาศเข้าไปเพื่อแปลงเป็นพลังงานส่วนพลังงานเนี่ยจะมีไว้แปลงร่างยิ่งดูดมวลอากาศเข้าไปเยอะเท่าไหร่ร่างแปลงเนี่ยพลังก็ยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้นร่างกายมีความพิเศษนะฮะสามารถฆ่าอสูรได้โดยไม่พึ่งดาบนิจิรินจุดที่อสูรโดนเล่นงานจะฟื้นฟูช้าลงด้วยมีพลังขาที่สูงมากสามารถกระโดดได้สูงแล้วก็สามารถเตะอสูรจนคอหลุดได้อย่างง่ายดายและเป็นท่าไม้ตายที่เรียกว่าไรเดอร์คิกเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของฮอนโกนะฮะเขาเนี่ยอยากจะได้ยานพาหนะสักคันมาขี่คางายะก็เลยลงทุนไปหาซื้อมอไซค์จากต่างประเทศไอ้รุ่น Hildebrand and Wolf Mauler นะฮะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมอไซค์ที่เก่ามากมาดัดแปลงให้ดียิ่งขึ้นฮอนโกดีใจมากแล้วก็พยายามถนอมมันเป็นอย่างดีเลยภายหลังนะฮะจึงกลายเป็นยานพาหนะคู่ใจของเขาไปมีไว้ขี่เก็บอากาศเข้าไปในตัวด้วยถึงมันจะไม่ได้ไวเท่ารถปัจจุบันก็ตามนะ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการเอาตัวละครเรื่องอื่นให้กลายมาเป็นคนของกลุ่มนักล่าอสูรเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ